โอ้โห โอ้โห สาธุเจ้าปู่เจ้าเขาเจ้าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ร่วมบุญร่วมบารมีกัน ค่ะ
ปู่ได้มาเปิดสวนธรรมนะครับสวนธรรมพุทธชาติแห่งสำนัก ราชสีห์
เออ
ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้ ขอนิมนต์พระอาจารย์สมหมายจิตต
อานาลโย
ปาโล
วัดป่าอานาลโย
ได้วัดป่า
อานาลโย
อนาลโย
กำแพงแสน
ครับ
กำแพงแสนด้วยกันแล้ว
แห่งสมาคมเพราะฉะนั้น วันนี้มีญาติโยมได้มา จากทั่วสารทิศนะครับ ทางเหนือทางใต้ทางตะวันออก ภาคอีสาน หนองบัวลำพู ครับคือท่านพระอาจารย์
นิมนต์ค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะนิมนต์ท่านด้วยเจ้าค่ะ
หลวงปู่สมหมายจิตตปาโล
เอ่อ นิมนต์หลวงปู่ หันหน้าทางพูน
อ่า นิมนต์ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนเนี่ย ได้ใช้ใจอยู่
นิมนต์ท่าน ท่านที่ถือร่มทั้งสอง นิดนึงค่ะนะคะ เดี๋ยวนะญาติญาติโยมที่มากั้นอยู่พี่ผู้ชายพี่หนวดพี่หนวดมาอยู่ตรงนี้
ครับ คือ ตอนนี้กำลัง ถ่ายภาพไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งสำนัก สวนธรรมพุทธชาติเพื่อ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ต้อง โอกาสดีๆแบบนี้ต้องรบกวนท่านอยู่ก่อนนะเจ้าค่ะญาติโยมคะคณะลูก